นี่คือจุดคิดเงินนะครับ เยอะไม่เยอะก็รู้เอานะครับ ซื้อกลับบ้านนะครับ คนหลายแฮงอีหลีพี่น้อง เต็มเลย เดินแทบไม่ได้นะครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับ อะไรจะขนาด ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่โซนด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าผลไม้นะครับ ดูคนซื้อเยอะมากนะครับ ดูนักท่องเที่ยวเขามาซื้อของนะครับ เต็มเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดอ่าคิดเงินนะครับ ดูคนมาซื้อของนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าจุดที่นักท่องเที่ยวมาซื้อของเยอะที่สุดแล้วนะครับ ในอ่าห้างหรือว่าบิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป็นผลไม้อบกรอบ
เบอร์แปดอยู่ไสครับ
รู้นะครับ รถเข็นแต่ละคันนะครับ โอ้โห เต็มเลย นักท่องเที่ยวเขาซื้อกลับนะครับ ซื้อกลับบ้านนะครับ
ยี่สิบสามสิบไปสองล็อกค่ะ
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับ เดินแทบไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับ บิ๊กซีเมืองไทยครับ พ่อแม่พี่น้อง อะไรจะขนาดนี้ ปังสุดๆนะครับ สินค้าไทย นี่คือจุดคิดเงินนะครับ เยอะไม่เยอะก็รู้เอานะครับ ดูนะครับ คนมาซื้อของนะครับ เต็มทุกโซนเลยนะครับ นี่นะครับ รถเข็นเยอะมาก รถเข็นเต็มเลย ปาคนสมลายแถวพี่น้อง บิ๊กซีเมืองไทยนะครับ คนแน่นจริงๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี่พี่น้อง โอ้ตรงนี้เดินแทบไม่ได้
뭔가 여기에 젤리도 있을 것 같아.
เดินแทบไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห
금부방 먹으면 돼, 금부방.
ไปเดี๋ยวท่องจะพาดู ภาพมุมสูงนะครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับ อะไรจะขนาดนี้ครับ คนเต็มทุกโซนเลยครับ ตรงนี้จะมีรูปโขนนะครับ คนหลายแฮงอีหลีพี่น้อง เต็มเลย เดินแทบไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นพวกมาม่านะครับ อันนี้ก็ถุงหนึ่งหกสิบห้าบาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดคิดเงินนะครับ คนเยอะมากๆ
Nằm máy lạnh, tại vì em chứ em đi vô trong làm em bị em nằm máy lạnh cái em mới bị nặng nữa đó. Không mà máy lạnh lạnh cửa ra có ra máy lạnh không?
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองให้คลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ